อาหารเป็นยาขอเสนอ ยำมะม่วง วัตถุดิบมี มะม่วงสับ หอมแดง แครอท พริก น้ำตาล เกลือเล็กน้อย วิธีทำคือ
เราไม่ต้องไป ซื้อ
ซอยหอมแดง หั่นพริกสดพอประมาณ ขูดมะม่วงและแครอท
เก็บมาใส่ถาด
หลังจากนั้นนำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน โดยใส่มะม่วงและแครอทก่อน ตามด้วยหอมแดงซอย เติมน้ำตาล เกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรสให้กลมกล่อม
จะกินแกงเผ็ด ยำเห็ด ตำถั่วมีผักสวนครัวไม่ต้องกลัวอดตาย
เจริญธรรมสำนึกดี
เช้าไปทำงานกลับมาบ้านพรวนดี